จากการที่สื่อเกาหลีใต้ออกมาประโคมข่าวกันอย่างคลึกโครมว่าโมเม ธนัชชาสุขสดนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยปัจจุบันสังกัดสโมสรไฮพาสในลีกเกาหลีใต้ที่ทีมกำลังมาแรงนำเป็นจ่าฝูงอยู่ในขณะนี้อาจไม่ต้องเดินทางมาร่วมการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 33 ระหว่างวันที่ 9 ถึง 20 ธันวาคม 2568 ที่ไทยเป็นเจ้าภาพเนื่องจากโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรหัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยมีโครงการที่จะปั้นดาวรุ่งขึ้นมาทดแทนรุ่นพี่เพื่อทดแทนการผลัดใบของทีมชาติไทยในอนาคตและสื่อในประเทศเกาหลีใต้ต่างก็ประโคมข่าวนี้ออกมาอย่างคลึกโครมซึ่งถ้าหากโมเมไม่ได้เดินทางมาร่วมการแข่งขันซีเกมที่ประเทศไทยจริงดาวรุ่งคนใดอยู่ในข่ายที่จะขึ้นมาทดแทนโมเม ธนัชชาสุขสดได้บ้างเรามาติดตามรับฟังกันค่ะ หยกนันนภัทรมูลจะคำเป็นหนึ่งในดาวรุ่งวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่น่าจับตามองอย่างยิ่งเกิดเมื่อ 25 ตุลาคม 2547 ณ จังหวัดเชียงราย สูง 175 เซนติเมตร ตำแหน่งหัวเสา มีความโดดเด่นเรื่องความเร็ว การกระโดดสูง การเล่นที่หลากหลาย และเป็นผู้เล่นที่มีทักษะในการทำคะแนนสูงมาก ปัจจุบันสังกัดสโมสรแฮนด์อินแฮนด์รือสอราชมงคลธัญบุรี VC คว้าตำแหน่ง Best Score ในไทยแลนด์ลีกและทำผลงานโดดเด่นในทีมชาติชุดเยาวชน U21 รวมถึงถูกเรียกเข้าแคมป์ทีมชาติชุดใหญ่ในปี 2025 หยกนันนภัทรมักจะถูกพูดถึงในฐานะผู้เล่นที่มีสไตล์คล้ายกับอรุมาสิทธิรักษ์เนื่องจากมีส่วนสูงที่ไม่มากนักคือ 175 เซนติเมตรแต่มีความเร็วความคล่องแคล่วและการตบที่หนักหน่วงเธอได้รับโอกาสเข้าร่วมฝึกซ้อมกับทีมชาติชุดใหญ่ในปี 2025 และมีชื่อติดทีมชาติไทยในรายการวอลเลย์บอลเนชั่นลีก VNL และ VTV คัพเวียดนามซึ่งแสดงให้เห็นว่าอยู่ในแผนการสร้างทีมในอนาคตบทบาทในทีมชาติแม้ตำแหน่งหลักคือหัวเสาแต่ด้วยทักษะการทำคะแนนที่ยอดเยี่ยมเธอจึงเป็นผู้เล่นอเนกประสงค์ที่สามารถช่วยทีมได้หลากหลายและจะเป็นกำลังสำคัญในการเติมเต็มผู้เล่นรุ่นใหม่ของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในอนาคตอันใกล้นี้อย่างแน่นอน บีม กาญจนาศรีสายแก้วเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งที่วงการวอลเลย์บอลไทยกำลังจับตามองอย่างใกล้ชิดเธอมีพัฒนาการที่รวดเร็วและเป็นที่รู้จักตั้งแต่สมัยเป็นยุวชนโดยมีสไตล์การเล่นที่ดุดันบีม กาญจนาศรีสายแก้วส่วนสูง 180 เซนติเมตรตำแหน่งหัวเสาเป็นผู้เล่นที่มีความสามารถในการทำคะแนนสูงมากมีการตบที่หนักและทรงพลังมีความโดดเด่นในการเล่นเกมรุกโดยเฉพาะการตีทัชบอลหรือตีฉีกปัจจุบันสังกัดสโมสรสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทคเคยเป็นนักกีฬาของโรงเรียนสุรนารีวิทยาจังหวัดนครราชสีมาซึ่งเป็นแหล่งผลิตนักกีฬาระดับประเทศติดทีมชาติไทยชุดยุวชนและเยาวชน U19 ชิงแชมป์โลก 2023 และ U20 ชิงแชมป์เอเชียและถูกพูดถึงในฐานะผู้เล่นที่อาจก้าวเข้าสู่ทีมชาติชุดใหญ่ในอนาคตอันใกล้กาญจนาศรีใสแก้วเป็นดาวรุ่งที่มีศักยภาพสูงในตำแหน่งหัวเสาซึ่งเป็นตำแหน่งสำคัญในการทำแต้มและรับบอลแรกเธอจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมในการหมุนเวียนผู้เล่นและเป็นกำลังเสริมให้กับรุ่นพี่ในอนาคตของทีมชาติไทย ณัฐวรรณ ผาดไทยสงฆ์หรือน้องไอซ์คือหนึ่งในดาวรุ่งวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่กำลังมาแรงและเป็นที่กล่าวถึงอย่างมาก เธอเป็นนักกีฬาที่มีศักยภาพสูงและเป็นอนาคตของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย สูง 180 เซนติเมตร ตำแหน่งบีหลังฉายา กาบี้น้อยเมืองไทย น้องไอซ์มีการทำคะแนนที่ดุดัน ตบหนักมีความสูงที่ได้เปรียบ และมีการกระโดดเสิร์ฟที่รุนแรงเสิร์ฟบ้าพลัง เธอเคยเป็นนักกีฬาของโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 และโรงเรียนเทศบาล 2 วัดสว่างคงคาจังหวัดกาฬสินธุ์และเป็นศิษย์ที่ได้รับการปลุกปั้นจากอาจารย์บัญญัติภูผาที เธอติดทีมชาติชุดเยาวชน เช่น U19 ชิงแชมป์โลก 2025 และถูกเรียกเข้าแคมป์ทีมชาติชุดใหญ่เพื่อพัฒนาศักยภาพอย่างต่อเนื่อง น้องไอซ์ณัฐวรรณ ผาไทยสงฆ์เล่นในตำแหน่งบีหลัง ซึ่งเป็นตำแหน่งเดียวกับโมเม ธนัชชาสุขสด และบีมพิมพิชยาก้งรำ การมีณัฐวรรณ ผาไทยสงฆ์จะช่วยเพิ่มทางเลือกและความลึกให้กับตำแหน่งนี้ในทีมชาติชุดใหญ่ เธอจึงเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจที่จะขึ้นมาทดแทนโมเม ธนัชชาสุขสดในซีเกมส์ 2025 แคบหมูสุภาวดีพันวิไลเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งที่อาจจะขึ้นมาแทนโมเม ธนัชชาสุขสดในซีเกมส์ 2025 แคบหมูเกิดเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม 2550 สูง 188 เซนติเมตร ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนเมืองพัทยา 7 บ้านหนองพังแค สังกัดสโมสรสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทค เธอเป็นนักตบดาวรุ่งที่ติดทีมชาติไทยในระดับเยาวชน เช่นรุ่น U18 เธอเป็นที่รู้จักจากความสูงที่โดดเด่นและความสามารถในการตบที่รุนแรง รวมถึงการบล็อกที่ดี ด้วยส่วนสูงที่เกิน 188 เซนติเมตรทำให้เธอมีความได้เปรียบอย่างมากในการเข้าทำและการบล็อก เธอมีลูกตบที่หนักหน่วงรวดเร็ว และสามารถตบลูกให้ปักลงพื้นหรือยืดไปท้ายสนาม รวมถึงการตีทัชบล็อกผู้ต่อสู้ได้ดี การใช้ส่วนสูงในการเล่นที่หลากหลาย ความสูงทำให้เธอสามารถเลือกตีได้หลากหลายมากขึ้น ทั้งหยอด ตีปัก หรือตีเน้นทิศทาง เธอเป็นผู้เล่นที่มีการบล็อกที่ดี ซึ่งเป็นผลมาจากส่วนสูงที่ช่วยให้สามารถปิดมุมการตีของคู่แข่งได้ครอบคลุมพื้นที่มาก เธอมีการตัดสินใจที่เยี่ยมในช่วงเวลาอันสั้นทำให้สามารถเลือกวิธีการเข้าทำที่เหมาะสมกับสถานการณ์ได้ แคบหมูสุภาวดีจึงจัดเป็นผู้เล่นที่มีอนาคตไกล และได้รับการผลักดันเข้าสู่ทีมชุดใหญ่ของสโมสรตั้งแต่อายุอย่างน้อย อย่างไรก็ตามในฐานะผู้เล่นดาวรุ่งที่กำลังพัฒนาฟอร์มการเล่น เธอยังมีโอกาสที่จะพัฒนาให้แข็งแกร่งและสม่ำเสมอขึ้นอีกในหลายด้าน โดยเฉพาะความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ เกมรับบอลแรก โดยรวมแล้วแคบหมูสุภาวดีพันวิไลเป็นอีกหนึ่งหัวเสาที่มีจุดเด่นที่ชัดเจน เรื่องส่วนสูงและพลังการบุก และถูกคาดหวังว่าอาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่จะขึ้นมาแทนโมเม ธนัชชาสุขสดในซีเกมส์ 2025 คุณล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ในครั้งต่อไปค่ะ